1 2 3 4 5 6 1 2 3นะคะเพื่อนๆอันเล็กๆก็ใช่นะคะอันนี้ก็คือดอกนะคะไม่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะคอหวยทั้งหลายมาค่ะใครที่อยากมีโชคมีลาภนะคะอีกแค่ไม่กี่วันก็จะถึงวันหวยออกแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาทำการนับดอกนับใบต้นเกล็ดมังกรนะคะที่ว่าเขาออกดอกมาใหม่แล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ย นี่นะคะต้นเกล็ดมังกรของอ้อมนะคะออกดอกมาใหม่นะคะเมื่อคลิปที่แล้วอ้อมลงไปอ้อมลงที่อ้อมถูกหวย19นะคะเพราะว่าอ้อมเห็นมันมีดอกเดียวแล้วตอนนี้เขาก็มีดอกเพิ่มมาใหม่แล้วนะคะแล้วก็ตัวเล็กๆนี่ก็ใช่นะคะเพื่อนเนี่ยน้อยๆนี่ก็คือใช่นะคะแล้วก็เมื่อกี้อ้อมก็ดันไปตัดเขาออกไปดอกนึงค่ะเพราะว่าอ้อมนึกว่าเป็นใบอ้อมเห็นมันกุดๆอ้อมก็เลยตัดออกที่ไหนได้คือเห็นเอ้าดอกเขานี่นาก็ไม่เป็นไรค่ะตัดแล้วก็ตัดไปเนาะแต่ว่าวันนี้ตอนเนี้ยเขามีอยู่9ใบนะคะที่อ้อมถูกหวยงวดที่แล้วคือ19เนาะเลขท้าย3ตัวเลขข้างบนนะคะ19นะคะอ้อมถูกแต่ว่าวันนี้อ้อมจะตัดออกใบหนึ่งนะคะ อ้อมจะตัดก้านนี้นะคะเนี่ยจะตัดก้านนี้ออกเพื่อที่จะเปิดให้เขาให้ได้โชว์ดอกเขาชัดๆนะคะ นี่นะคะอ้อมจะตัดก้านนี้ออกจะได้โชว์ดอกเขาชัดๆ ตัดออกแล้วนะคะเพื่อนๆโอ้ยเอียง อ้อมตัดออกแล้วนะคะตัดก้านหนึ่งออกนะคะตอนนี้ก็คือเหลืออยู่8ใบนะคะทีนี้ ตอนนี้ก็คือเหลืออยู่8ใบนะคะนับนะ1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ เหลืออยู่8ใบนะคะแล้วก็มีดอก1 2 3นะคะ1 2 3นะคะเพื่อนๆอันเล็กๆก็ใช่นะคะอันนี้ก็คือดอกนะคะไม่ใช่ใบนะเดี๋ยวเขากำลังจะบานนะคะเพื่อนๆมีดอก3ดอกนะคะ ตัวนี้อ้อมก็ไม่ทิ้งนะคะเพื่อนๆเพราะว่าอ้อมเพิ่งตัดทิ้งไปเพิ่งตัดไปเมื่อกี้นี่แหละจะกำลังจะถ่ายคลิปอ้อมนึกว่าเป็นใบไงแต่อ้อมก็จะ83กับ84แล้วกันนะคะเพื่อนๆไม่ทิ้งนะยังนับอยู่นะถือว่าเป็นดอกเนาะดอก4ดอก ไม่4ก็3นะคะก็ยังนับอยู่เอา83กับ84ไปใบ8ใบดอก3ใบกับดอก4ใบนะคะเอ้ย ใบ8ใบแล้วก็มีดอก3กับดอก4นะคะก็คือ83กับ84นะคะเพื่อนๆ อ้อม ใครที่เชื่อก็คือเชื่อนะแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่เชื่อจะว่างมงายก็ไม่เป็นไรค่ะอ้อมก็มาในแนวทางของอ้อมนะเพราะว่าอ้อมเคยบอกแล้วก็ถูกกับเขาบ่อยๆนะคะทั้งต้นเกล็ดมังกรแล้วก็พวกต้นแล้วก็ต้นเศรษฐีวิลสันของอ้อมนะคะ เนี่ยต้นนี้คือถูกบ่อยมากๆจนเขาเนี่ย แตกหน่อแตกก็ขยายเนี่ยนะคะอ้อมก็ขยายเขาไว้เต็มนะคะเนี่ยต้นเศรษฐีวิลสันน่ะอ้อมตัดยอดเขาแล้วก็แตกหน่อเงี้ยอ้อมก็เอาไปลงดินลงกระถางใหม่ ก็คือได้กระถางใหม่ได้ต้นใหม่มาเพิ่มนะคะเพราะว่าอ้อมชอบ เนี่ย แล้วเดี๋ยวเช้าของวันที่หวยจะออกอ่ะอ้อมก็จะมาจุดธูปขอโชคขอลาภเขาอีกรอบนึงนะคะจุดธูปแล้วก็ คาถาขอหวยกับต้นไม้มงคลนะคะอ้อมก็เคยลงคลิปไปนะเพื่อนๆถ้าคนไหนอยากนี่ก็ลองเข้าไปดูนะคะคาถาขอหวยต้นเศรษฐีวิสันคาถาขอหวยต้นเกล็ดมังกรนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้อ้อมก็มาแค่นี้นะคะมา บอกแนวทางเนาะเผื่อเพื่อนๆคนไหนก็มีคนถามมาเยอะเพราะว่าช่วงหนึ่งที่ว่าอ้อมนับดอกนับใบพวกต้นเกล็ดมังกรแล้วก็พวกต้นเศรษฐีวิลสันน่ะก็มีคนมาติดตามกันเยอะแล้วก็เนี่ยมาหลังๆก็จะมีคนมาถามตลอดว่า ได้หวยอะไร นับใบนับดอกต้นเศรษฐีวิสันหรือยังนับใบนับดอกเกล็ดมังกรหรือยังอะไรเงี้ยค่ะแต่คือล่าสุดก็เจ้านี้เขาออกดอกเจ้าเกล็ดมังกรเขาออกดอกแต่เศรษฐีวิลสันยังไม่ออกดอกนะคะ เนี่ยก็เอานี่แหละค่ะ83กับ84 83 38 84 48นะคะเพื่อนๆงวดนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชมค่ะสวัสดีค่ะขอให้มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์ได้เงินถูกหวยรวยเบอร์ได้เงินก้อนโตกันทุกๆคนนะคะ